สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ เอ้ย ฮานอย งวดประจำวันที่นะคะ สิบหก นะคะ เราจะรวยกันแล้วนะคะ ทุกคน อ้าว ฮานอยมันจะไปออกลาวพัฒนาไหมนะคะ มันยิ่งไปดีดีเนาะ มาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันก่อนนะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อแอดฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนหมานหมานเฮงเฮงปังปังกันนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ให้โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเนาะ ไปตัวไหนนะคะ ก็ขอให้เฮงไปตัวไหนก็ขอให้ปังนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ ปังปังกับรัฐบาลไทยนะคะเฮงเฮงกับลาวพัฒนาได้บ่เนาะนะจ๊ะใครไปไม่ได้ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนดูพอให้หายอยากนะคะ เอ้ยความหวังน้อยนิดของประชันนี้เนาะของชาวบ้านตาดำๆเฮาเนาะจะแม่นมาวุ่นวายกับพวกเฮาเนาะ เอฟ ซี ว่าน่าสงสาร เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ว่าโอ้ได้แต่เบิ่งแอด เสียดายนะคะ ช่วงหวยเข้าดีๆนะคะ ทุกคนดันมาเป็นอย่างนี้เนาะ บัดยามมันหวยหลุดนะบ่เห็นเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ บ่เห็นมีปัญหาหยังเนาะจ้ะเนาะเวลาสูตรมันหลุดนะคะ <laughs> เวลาหวยเข้ามันคือมีแต่เดียวกันระบบเดียวกันนั่นน่ะนี่เนาะจ้ะเนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนแนวทางนะคะเนาะแปดหกแปดเก้านะคะ ไปลาวพัฒนาจริงๆด้วยนะคะ ไปตัวเน้นเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ดีตัวนั้นเนี่ยตารางก็แตกแปดแปดแปดสองนะคะ ทุกคนโอ้ยไปจริงๆนะคะ ไปจริงๆ แถมเป็นเม็ดเดียวที่ไปด้วยนะคะ นี่เนาะ อ่ะตัวนี้ก็ยังไม่เข้านะคะ ตัวนี้ยังไม่เข้าเป็นตัวกันนะคะ ที่เข้าหมดเลยนะคะ ถือว่าเข้าเยอะเลยนะคะนี่ตัวกันทั้งนั้นเลยค่ะ สวยงามพระรามแปดนะคะสามตัวนะคะ นี่แตกเก้าเจ็ดแปดพัฒนานะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปกันต่อเลยแอดยังให้แนวทางตัวเดิมนะคะ วันที่สิบหกเพราะว่าอันนั้นมันยังไม่ ของวันที่สิบห้านะคะ ชุดชุดเก้าชุดนี้มันยังไม่ไม่ออกนะคะ มันไปออกชุดกันหมดเนาะ มาดูนะคะฮานอยนะคะ สูตรรวมนะคะของวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เด่นนะคะเจ็ดแปดเก้าค่ะ ทุกคนเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะคะแปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์นะคะเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ค่ะทุกคนนะคะแปดเก้า แปดหกนะคะ ยังอยู่ที่เม็ดเดียวนะคะเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหกนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองเป็นตัวกันนะคะ เม็ดเดียวก็ยังอย่างเชิงตัวนี้อยู่นะคะ มาดูกันนะคะในตารางของเรานะคะให้เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดแปดเก้าหกนะคะเจ็ดแปดสองนะคะเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสองนะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสองนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูเด้อสามสามหนึ่งนี่เลขทูบนะคะ ก็แปลงออกมาได้แปดแปดหนึ่งแปด แปดศูนย์แปด แปดเจ็ดมีทุกตัวนะคะ ยกเว้นแปดแปดสองค่ะ โอ้ไผก็สิไปคิดว่ามันสิออกโอ้ออกแปดแปดเจ็ดที่ละเฮ้ยเนี่ยจริงเนาะ อ่ะนอยกิจนะคะศูนย์หนึ่งนอยพิเศษเก้าศูนย์นะคะนอยปกติเจ็ดแปดนอย วี ไอ พี เจ็ดแปดนอยกาชาดศูนย์สามนอยสามัคคีสามหกนะคะนอยพัฒนาสี่สาม สี่ห้านะคะทุกคน หลักร้อยนะคะสามสี่ห้าค่ะหลักร้อยของเรานะคะทุกคนนี่เนาะแคปเลยนะคะ แนวทางฮานอยนะคะจะมีสูตรแอดแล้วก็มีสูตรหลานเด้อจ้ะถ้าชอบสูตรแอดก็จัดสูตรแอดชอบสูตรหลานก็จัดสูตรหลานนะคะลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูแคปดูนะคะทุกคนเด้อมีอะไรก็ติชมได้นะคะถ้าถ้ายังไงก็ดูเป็นแนวทางค่ะเอาไปเป็นข้อมูลนะคะแอดก็เน้นและย้ำเด้อจ้ะเอาไปเป็นข้อมูลเอาไปเป็นแนวทางพินิจพิจารณาเพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะทุกคน อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางนะคะ ดูให้เป็นประโยชน์นะคะดูเป็นความรู้ไปไม่ได้ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเดี๋ยวกับสถานการณ์ก็ดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวรับเออเดี๋ยวไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี นะคะพ่อให้หายเครียดเนาะ <laughs> พ่อได้เว้าได้พูดได้คุยกันเนาะแม่ๆเนาะ พ่อได้หายเครียดนี่แล้ว ยามเลขบ่หลุดก็บ่มีหยังว่าติ บัดยามเลขหลุดละอัน อันยามเลขเข้าดีๆแล้วมีแต่แนวแม่นอีหลีแหละจ้ะยามเฮาสิได้เงินนี่ ยามอันเลขอันสูตรหลุดแล้วโอ้ยมันคือเงียบกริบมันคือบ่มีไผเฮ็ดอีหยังว่าติ ปวดประสาทเนาะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะฮานอยนะคะสูตรล้านนะคะก็เจาะเข้าไปที่หกเจ็ดสามเก้านะคะหกเจ็ดสามเก้านึกว่าจะไปลาวพัฒนาไม่ไปเฮ้ยบ่ไปค่ะ เจ็ดหกนะคะนอยกิจนะคะเจ็ดหกสามเก้าเข้าเน้นเน้นนอยกิจนะคะเจ็ดหก วี ไอ พี เสียดายไม่มีศูนย์เจ็ดหกนะคะมาเยอะเนาะพวกนี้นะคะงามค่ะ สวยงามพระรามแปดนะคะทุกคนนะคะก็ตามนี้เลยนะคะของสูตรล้านนะคะไปกันต่อนะคะก็มีปังบ้างไม่ปังบ้างนะคะเจาะเข้าเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆนะคะมีช่วงเอ้ยแต่ว่าลาวพัฒนาเจาะไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าสองงวดแล้วนะคะแต่ว่าเข้าแต่ตัวเด่นนะคะเข้าแต่ตัวเด่นเข้าแต่สายลูดจะสายลูดเนาะเข้าแต่ตัวเด่นนะคะช่วงนี้นะคะมาตัวเด่นตัวตัวเจาะไม่ได้นะคะทุกคนสองนะคะสองเม็ดเดียวทุกคนว่ามันสิไปอัน มันสิไปรัฐบาลไทยบ่ รุ่นบ่รุ่นบ่พวกเจ้ารุ่นกันบ่ อ้าบ่แม่นสามสองเอ็ดมันสิเป็นสองแปดแทนบ่เฮ้ย เอามันคือบ่มีสามสองเฮ้ย <laughs> เอาหกเก้าสองนะคะทุกคนนะคะสองเม็ดเดียวนะคะเก้าสองหกสองหกเก้าสองหนึ่งนะคะหกเก้าสองนะคะหกสองแปดนะคะหกเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่นะคะวินนะคะเก้า เก้าสองหกหนึ่งสี่แปดห้านะคะสองห้านะคะสองห้าแปดสองแปดนะคะสี่สองแปดเก้าห้านะคะเก้าห้าหนึ่งนะคะเก้าแปดนะคะเก้าแปดห้านะคะทุกคนนะคะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะคะเก้าห้าหกเอ้ยหกห้าหกห้าแปดนะคะหกแปดหกแปดหนึ่งนะคะหกหนึ่งหกหนึ่งสี่ค่ะทุกคนอ่ะลองดูเด้อจะเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะแนวทางเดี๋ยวลงให้เรื่อยๆจ้ะแนวทางแอดลงให้เรื่อยๆเลยเด้อจ้ะแคปดูไว้เป็นแนวทางนะคะทุกคนนะคะ ทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะไม่มีใครรู้ตัวเลขจะมาตัวไหนเนาะโอ้พรุ่งนี้รัฐบาลไทยด้วยนะคะอู้แอดว่าแนวทางเอียงกับตรงไหนล่าช้าก็ย้อนๆกันหน่อยเด้อจ้ะชุดไหนล่าช้านะคะทุกคนนะคะโอ้ลูกไส้ลูกไส้ห่องใหญ่เลยจ้ะแต่ของอาจารย์นี่อาจารย์ปัญญานี่มาไวแน่นอนนะคะแอดยังทำลาวพัฒนายังไม่เสร็จเลยนะคะเลขดับนะคะอาจารย์ให้แนวทางมาแล้วจะดูเป็นแนวทางดูเป็นแนวทางกันค่ะเฮ้ยช่วงนี้ก็แม่นแน่บ่แม่นแน่เนาะจ้ะเนาะดูกันไปค่ะช่วยกันดูหน่อยเด้อค่ะตัวเลขตัวไหนผิดสงสัยตัวไหนนะคะสอบถามได้เลยจ้ะสอบถามได้เลยจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อจะขอให้ทุกท่านหมานเฮงปังนะคะโชคดีกันนะคะกับแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะทุกคนแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะถ้าชอบนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะโอ้ยเว้าคลิปปันใดกับบ่ชินจ้าเทื่อจะเว้าลบไปลบมาอยู่นี่เนาะเสียงอยู่ไหนสวัสดีค่ะ